สวัสดีครับทุกคนหลังจากที่แบบปลื้มหายไปนานมากๆเลยเนาะกับซีรีส์ที่เกี่ยวกับมหาลัย เดี๋ยววันนี้ปลื้มจะทำตามที่ทุกคนขอแล้วกันก็คือเป็นการ แนะนำหอพักหลังมจพเนาะต้องบอกก่อนปลื้มอ่ะ ไม่ได้อยู่หอพักนะทุกคนปลื้มเลยแบบรีวิวให้ทุกคนดูไม่ได้ แต่ปลื้มอ่ะแนะนำได้วิธีแบบหาหอง่ายๆเร็วๆแล้วก็แบบไม่ต้องเสียแรงไปเดินเยอะเนาะปลื้มจะแบ่งเป็นสอง part นะครับจะเป็น part ที่หอนอกกับหอใน หอพักหลังมอปลื้มจะแบ่งเป็นสามส่วนอีกนะก็คือจะเป็นหอพักแล้วก็คอนโดแล้วก็เป็นบ้านเดี่ยว ถ้าเป็นหอพักหลังมอครับ rate ราคามันจะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ถึง แปดพัน เนี่ยปื้มเก็บภาพหลังมอมาให้ทุกคนแล้วเดี๋ยวทุกคนไปดูได้เลยครับ
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow.
หอพักหลังมอทุกคนมันจะมีตั้งแต่แบบไม่มีแอร์ยันมีแอร์นะถ้าวิธีเลือกอะปื้มอยากให้ดูที่สภาพห้องก่อนสภาพแวดล้อมการอยู่ของเราด้วยเพราะว่าแบบถึงความปลอดภัยด้วยแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟแต่ละหอเขาจะเก็บค่าน้ำค่าไฟไม่เหมือนกันเขาจะคิดเป็นหน่วยก็จะเก็บค่ามัดจำนะครับประมาณหมื่นประมาณปื้มไม่ชัวร์นะว่าเท่าไหร่แต่แบบที่ปื้มถามเพื่อนมาประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทก็จะรวมเป็นค่ามัดจำหนึ่งปีด้วยแล้วก็จะเป็น ค่าเช่าประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน ครับแล้วก็มีกฎตามแบบหอทั่วไปเนาะมันจะมีทั้งหอพักชายแล้วก็หอพักหญิงส่วนตัวปื้มอ่ะปื้มอยากปื้มอ่ะอยากอยู่หอพักรวมมากกว่าเพราะว่าแบบเพื่อนปื้มมีทั้งผู้หญิงผู้ชายใช่ป่ะเวลาไปทำงานอ่ะก็สามารถขึ้นได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่ก็แบบอย่างที่บอกด้วยความปลอดภัยด้วยแหละทุกคนก็ลองเช็คดู ส่วนถ้าเป็นคอนโดครับบริเวณ มออ่ะมันจะมีคอนโดที่ปื้มรู้จักอยู่แบบไม่กี่คอนโดก็จะมีลุมพินีเนาะแล้วก็ซิตี้โฮมซิตี้โฮมอ่ะเบียร์อยู่ ปื้มว่าเขาก็โอเคนะ rate ราคาก็แบบพอๆกันประมาณแบบเดือน เดือนหนึ่งค่าใช้จ่ายค่าหอก็ประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน หกพัน ประมาณนี้ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็จะเป็นบ้านเดี่ยวครับ บ้านเดี่ยวปลื้มแนะนำว่าถ้าใครมาเรียนกับเพื่อนแบบหลายๆคนมาจากต่างจังหวัดเนี้ยแนะนำให้เช่าเป็นบ้านเดี่ยวดีกว่า ตกเดือนหนึ่งก็ รวมๆกันแล้วก็รายเดือนประมาณหมื่นหนึ่งไม่รวมค่าน้ำค่าไฟเนาะ แต่แต่อันนี้มันเป็นข้อกำหนดคือถ้าเป็นบ้านเดี่ยวอะครับเวลาเช่าอะเขาจะกำหนดคนที่อยู่ได้กี่คนจะไม่ใช่ว่าแบบเรามาสิบคนเราก็อยู่ได้สิบคนอันนั้นจะไม่ใช่ เรื่องข้อกำหนดอะไรพวกนี้ทุกคนอะลองไปคุยกับเจ้าของหอให้ชัวร์นะเพราะว่าแต่ละหอข้อกำหนดเขาจะไม่เหมือนกันบางทีอาจจะไปเจอคนหัวหมอก็ได้ทุกคนก็ลองศึกษาดูดีๆก็ในส่วนของหอพักในอ่ะปลื้มแบบไม่ค่อยได้รู้อะไรมากแต่ปลื้มอ่ะมีเพื่อนอีกคนที่พักอยู่หอในเนาะ มันประมาณถ้าจ่ายอะครับเขาจะเหมาไปเลยเทอมหนึ่งอะหมื่นสี่แต่มันก็จะมีแบบจุกจิกคือแยกหอพักอะหญิงชายแล้วก็ไม่มีแอร์ครับ แล้วก็เวลาปิดเปิดอะเขาจะให้แบบ ห้ามเข้าออกเกินห้าทุ่มก็คือเกินห้าทุ่มอะเขาก็จะไม่ให้ให้เข้าหอแล้วทุกคนก็แบบ บางทีอะทุกคนเพิ่งว่าอาจจะหิวตอนกลางคืนใช่เปล่าก็จะไปเซเว่นอะไรเงี้ยอาจจะไปไม่ได้เพราะว่ามันเกินห้าทุ่มแล้ว ปื้มว่าอยู่หอในเหมือนข้อจำกัดมันเยอะอะ มันไม่ค่อยโอเคสำหรับคนที่แบบกลางค่ำกลางคืนยังไม่ได้นอนแล้วออกไปหาของกินอะ แต่ถามว่ามันปลอดภัยไหมมันก็ระดับหนึ่งแต่ถ้าให้ปื้มแนะนำอย่างที่บอกไปตอนแรกเลยปื้มอะ แนะนำให้อยู่หอนอกดีกว่าเพราะว่ามันทำอะไรได้สะดวกกว่าแล้วเราก็สามารถจัดการอะไรได้เองเยอะกว่าเนาะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายวิธีการหาหอง่ายๆเลยแบบถ้าใครขี้เกียจเดินนะครับ ให้เข้าไปที่เพจกลุ่มของมมจพของเราอ่ะมันเดี๋ยวปื้มจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ให้ทุกคนกดเข้าไปจอยกลุ่มกันเนาะแล้วก็จะมีคนนะครับเข้ามาขายสัญญาหออยู่เรื่อยๆทุกคนสามารถติดต่อนะครับแล้วก็เข้าไปดูหอจริงก่อนได้ทุกคนจะได้แบบไม่ต้องเดินเหนื่อยหลายๆหอเดี๋ยวปื้มจะทิ้งลิงก์ทั้งของหอนอกแล้วก็หอในไว้ให้ทุกคนนะครับให้ทุกคนลองไปเลือกดู ถ้าสมมติเป็นตัวปื้มเวลาปื้มจะเช่าหอปื้มจะดูที่ หนึ่งต้องดูที่ความสะอาดก่อนนะครับสองก็ดูสภาพห้อง แล้วก็ความเป็นอยู่เนาะแล้วก็ดูที่ราคาด้วยว่ามันสมเหตุสมผลไหมเกี่ยวกับแบบไปมอเร็วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ความปลอดภัย อย่างที่บอกเลยเวลาเรื่องข้อกำหนดอะไรเงี้ยทุกคนต้อง ควร คุยกับเจ้าของหอให้เคลียร์ไปเลยเพราะว่าอาจจะมีปัญหาภายหลังได้เพราะว่าอย่างกรณีแบบเพื่อนๆปื้มอะก็เจอเหมือนกันว่าแบบอยู่ไปแล้วมีปัญหาแต่ย้ายออกอะมันย้ายออกเลยไม่ได้ทุกคนเพราะว่าเราจ่ายมัดจำอะไปหมื่นนึงอะหมื่นกว่าๆมันคือแบบสัญญาหนึ่งปีอะมันไม่ใช่เงินน้อยๆเนาะเวลาเลือกหออยากให้ทุกคนเลือกดีๆนะครับแต่ถ้าทุกคนนะครับอยู่ครบหนึ่งปีเราก็จะได้สัญญาคืน ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ เออ แล้วก็ขอบคุณคลิปที่แล้วด้วยนะครับ ที่แบบทุกคนเข้ามาดูกันเยอะมากเลย น่าจะเป็นคลิปแรกในช่องปื้มมั้งที่แบบทุกคนเข้ามาดูกันแบบ หกร้อยเจ็ดร้อย คนอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ปื้มสัญญาว่าจะทำคลิปให้มันโอเคกว่านี้แล้วกันเนาะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆเลยแบบ เพราะอย่างที่บอกปื้มอ่ะไม่เคยอยู่หอ ปื้มเลยไม่ได้มีประสบการณ์ อ่า แล้วก็สำหรับใครที่ถามเข้ามานะครับว่า iPad จำเป็นต้องใช้ไหมมาเรียนที่มจพลงเกี่ยวกับคลิปมหาลัยเยอะหน่อยเนาะ เพราะว่าเป็นช่วงที่แบบเด็กๆกำลังหามหาลัยเข้า เออ เดี๋ยวปื้มจะมาตอบในคลิปหน้าเนาะ แต่สัญญาว่ามันจะมาเร็วแน่ ไม่เหมือนคลิปนี้ว่าแบบช้าไปมาก โอเคครับ งั้นวันนี้ก็บ๊ายบายครับ